ทำไมต้องเป็นดิจิตอลวอลเล็ตดิจิตอลวอลเล็ตคืออะไรทำไมต้องมีเงื่อนไขให้ประชาชนไหนบอกกระตุ้นเศรษฐกิจหวันที่หาเสียงคุณบอกว่าไงสิบหกปีขึ้นไปได้เลยพอถึงเวลาสิบหกต้องนั่นสิบหกต้องนี่คนนั้นต้องอย่างนี้คนนี้ต้องอย่างนั้นเงินต้องแบบนั้นแบบนี้ย่นี้ไม่ไ้ไม่อยากเอาแต่จําเป็นต้องเอาเพราะว่ากูต้องใช้นี่รวมด้วยกูเลยต้องเอาค่ะอุ้ย นั่นแหละฉันเลยต้องเอาดิจิตอลวัลเลตหมื่นบาทได้ไม่ครบทุกคนเพราะเงื่อนไขเยอะแยะมากมายแต่ร่วมใจนี่ทุกคนทำไหนจะเห็นผู้วิถูกนนะรัฐบาลมาตอบเลยอายุส6ปีถามว่าที่แม่ทุกคนคนที่ได้คือต้องเสียภาษี1ิบกปีมันน้ำอจีไแร้จะไปเสียภาษีเนี่ยประเด็นเรื่องของที่ว่าไปกู้รัฐบาลบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนไปยืมทกศมาไม่ได้ใช้คําว่ากู้นะเหมือนทกอสอทดลองจ่ายไปก่อนแล้วจะตั้งงบคืนให้ ยืมดอจไม่เสียดอกเบีย้ยไหมก็เสียดอกเบีย้ยเขาก็เรียกว่ากู้ไหมเอาแต่เขาไม่ได้ใช้คําว่ากู้ไงเจเอ๋ก็ใช้คําพูดชาวบ้านที่จําใช้คาพูดที่มันเป็นศาสสวยให้ชาวบ้านโง่ต่อไปทําไมชาวบ้านไม่ได้โง่นะทุกวันนี้ชาวบ้านฉลาดมากนะ,อะลองอน,นี่ที่ต้องใช้อันนี้ลองอะไรนะลองลองห<อ>ัวหน้าพัดเต้าไกลลองนายกไม่ใ้่งว่เป็นลองนายยกลองหัวหน้าพักก้าวไกลเจเอ๋สุดจะทนแล้วเหรอฮะต้องอัดคลิปหลายคลิปเลยพูดถึงเรื่องที่ซอกวอลเล็ตเนี่ย ร่างไว้อีกเยอะยังไม่ได้ออกร่างเยอะความในใจอะร้อยล้านคําถามมีคําถามอะไรบ้างก็อ,อธิบายไปเยอะแล้วนะพี่นะบอกตรงพี่อาจจะอมเสียงเมื่อเมื่อคืนโห้จะอยากจะกินมากเลยแต่รู้แบบว่าเห็นน้องทีมงานบอกว่าจะมีฝั่งรัฐบาลมาด้วยโอ้ยเจ๊เอสเตรียมพร้อมเลยไม่กินไม่จะลองไม่ได้ใดตั้งอกตั้งใจจะมาเพื่อจะมาเจอจะมาถามจะมาถามว่าสิ่งที่ดำอะ่ะเพื่อเพื่ออะไรตอบแค่นี้ย กู้กู้มาใช่ไหมกู้มากล้องไหนกล้องไหน hey, อะกล้องนี้กู้เงินมาจากธนาคารเป็นเงินสดไหมทําไมต้องเป็นดิจิตอลวอลเล็ตดิจิตอลวอลเล็ตคืออะไรทําไมต้องมีเงื่อนไขให้ประชาชนไหนบอกกระตุ้นเศรษฐกิจวันที่หาเสียงคุณบอกว่าไงสิบปีขึ้นไปได้เลยพอถึงเวลา สิบต้องนั่นสิบหกต้องนี่คนนั้นต้องอย่างนี้คนนี้ต้องอย่างนั้นเงินต้องแบบนั้นแบบนี้อย่าไปยืมแล้วร้านขาถามหน่อยแม่ขาเนี่ยขายปูนาผักบุ้งขายเขาทานขายลูกชิ้นปลาหมึกห้าบาทสิบาทไม่เรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจหรอทำไมต้องไปซื้อเอแบบว่าต้องเข้าไปซื้อไอที่เขารวมชาวบ้านมันทาไม่ได้อะ่ะ แต่เบื้องต้นถ้าตามข่าวนะฮะอ้างอิงตามข่าวก่อนที่บอกว่าก็ไม่ได้แจกให้16ปีขึ้นไปทุกคนเพราะมันมีคําทักท้วงจากหลายหน่วยงานไงว่าถ้าเกิดแจกทุกคนช่วยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นภาระแบบบานปลายงบมันจะใช้มื่อมืมามากๆคําอธิบายนี้มีมาก่อนหน้านี้นะส่วนตัวเลขที่บอกว่าอ้าเรื่องของการการจ่ายเมื่อกี้เจเอกมีเขาถามอะไรอีกนะเรื่องของว่าทาไมทำไมจ่ายไม่ครบทุกคนแจกไม่ครบทุกคนใช่ไหมแล้วมีคําถามอะไรอีกที่ขีขี้คาใจ คุณคุณคิงนี่ลองใช้นี่ที่ต้องใช้อันนี้ลองอะไรนะลองหน้าพักเก้าไกลลองนายกไม่ใช่ไม่ใช่เป็นลองนายกลองหัน้าพักนายกลองหัวหน้าพักเก้าไกลต้องมีความรู้คุณคิงก็ต้องมีความรู้ตอบพี่หน่อยดีว่าข้าราชการทํางานอืทํามาตั้งแต่อายุยี่สิบปีเกษียณห้าสิบหกสิบปีนับได้กี่สิบปีทํางานโอ้หลายสิบปีเขาจะไม่มีกินเก็บห้าแสนหรอ นี่คุณโดนตัดสิทธิ์แล้วค่ะเพราะเขามีเงื่อนไขว่ามีเงินเก็บห้าแสนตัดอายุสิบหกปีถามว่าที่ไม่ได้ทุกคนคนที่ได้คือต้องเสียภาษีสิบหกปีมึงน้ำอาชจีพไปไล้จะไปเสียภาษีเนี่ยได้ได้แต่ว่าไปขึ้นเงินสดไม่ได้เ,เ,เดี๋ยวจะให้คุณหมายอธิบายประเด็นเรื่องของที่ว่าไปกู้รัฐบาลบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนไปยืมทกศมาไม่ได้ใช้คําว่ากู้นะเหมือนทกสทดรองจ่ายไปก่อนแล้วจะตั้งงบคืนให้ ยืมดอจอไม่เสียดอกเบี้ยไหมก็เสียดอกเบี้ยเขาก็เรียกว่ากู้ไหมเอาแต่เขาไม่ได้ใช้คําว่ากู้ไงเจ๊เอ๋ก็ใช้คําพูดชาวบ้านที่จําใช้คาพูดที่มันเป็นสาสสวยให้ชาวบ้านโง่ต่อไปทําไมชาวบ้านไม่ได้โง่นะทุกวันนี้ชาวบ้านฉลาดมากนะงั้นให้คุณใหม่อธิบายเพิ่มเติมกันละกันเพราะว่าได้คุยล่าสุดกับคุณเผ่าภูมิก่อนสงกรานเป็นยังไงบ้างฮะคําอธิบายที่ชาวบ้านยังคาใจยังสงสัยอยู่คุณใหม่ฮะ โอ้ oh, อันนี้ก็ตอบแทนให้ไม่ได้จริงๆนะคะ <c oughs> เพราะว่าหลายๆเรื่องเนี่ยเราก็เราก็กังวลคล้ายๆกันนะอย่างเช่นว่าเ,ออเงื่อนไขที่มันเยอะแยะยุบยับเนี่ยต้องใช้วนก่อน2รอบถึงจะเอาไป ขึ้นเงินสดได้แต่ว่าคุณก็ต้องอยู่ในระบบภาษีมาก่อนอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่น่าเห็นใจจริงๆแล้วเราก็คิดว่าแบบนี้เนี่ยร้านเล็กๆหลายร้านเนี่ยอาจจะไม่ไม่อยากที่จะเข้าร่วมเนาะขายเด็ดผักบุ้งมาขายขายปูนาอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาต้องไปจ่ายค่าน้านําม<ช>ันรถเอาไปจ่ายค่าเช่าแผง<ช>แบบนี้เนี่ยดิจิตอลวอลเล็มันจ่ายไม่ได้เท่านั้นเลยนะคะคอันนี้มันก็ทําให้คนตัวเล็กจริงๆร้านเล็กๆจริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะไม่อยากที่จะ เขาร่วมเพราะว่าเ,าเงื่อนไขที่มันยุ่งยากแล้วเขาก็อาจจาเป็นที่จะต้องหมุนเงินวันต่อวันแบบนี้เนี่ยก็อ,อ,อาจจะทําให้ร้านเล็กตัวจริงเนี่ยไม่อยากเข้าสุดท้ายเนี่ยก็จ,จะเข้าเข้ามือเข้าปากกับร้านค้าสะดวกซื้อที่บอกว่าเป็นร้านเล็กแต่จริงๆแล้วเป็นทุนใหญ่นะคะและเป็นเชนขนาดใหญ่ด้วยเนี่ยอ,อันนี้เขาก็จะรับไปเต็มๆเนื่องจากว่าคนตัวเล็กตัวจริงเนี่ย ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมได้หรือไม่อยากที่จะเข้าร่วมแต่มันยังมีเวลามันยังพอมันยังพอแก้ไขได้นี่เราก็ได้แต่บอกให้ทางรัฐบาลเนี่ยออกมาตรการมาเพื่อส่งเสริมให้ร้านขนาดเล็กเนี่ยเขาอยากที่จะเข้าร่วมลดเงื่อนไขในการที่จะใช้หน่อยไหมหรือว่าจูงใจเขาอยากที่จะเข้าระบบภาษีเข้ามาก่อนยื่นมาก่อนแต่ว่ายังไม่ต้องจ่ายเงิยนยังไม่ถึงก็ไม่ต้องจ่ายหรือว่านี่ละโทษเนาะยกนี่ให้ที่เขาเคยหนีภาษีมาก่อนนี่ค่ะจะไม่รู้ตัว ว่าไอ้มันถึงเท่าไหร่แล้วเขาต้องจ่ายเท่าไหร่เนี่ยก็ยกโทษยกหนี้ให้เขาตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทําให้มีร้านค้ารายเล็กก็เออี่ะโทษ นี้จะโทษอันอื่นได้นี้โทษภาษีเออมีโทษภาษีรส <c oughs> ร้างแรงจูงใจให้คจะได้ <ใจ S 1> เข้าสู่ระบบภาษีใร้านคา้าขนาดเล็กเข้ามายังพอมีเวลาคิดมีเวลาทํารอบที่แล้วเขาไม่จํากัดเลยนะซื้อห้างก็ซื้อได้ที่ถ้าแค่อยู่ในตัวอำเภอในนั้นเนี่ยถ้านั้นอ่ะแก้ลงไปเหลือขนาดเล็กแล้วก็จูงใจเขาอีกหน่อยนึงเพื่อให้ตัวเล็กร้านค้าขนาดเล็กตัวเล็กตัวจริงเนี่ยอยากที่จะมาร่วมยังพอทันอยู่ค่ะ